สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันจันทร์ที่สิบสองเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วง บ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเช่นเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการนี่ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันด้วย เรื่องพบว่ามีเยาวชนป่วย ด้วยโรคปอดอักเสบจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าลือครับวันนี้เรื่องของ นวัตกรรมชุดตรวจยีน เอ็น เอ ที สอง นะครับเพื่อลดความเสี่ยงหรือว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยวัณโรคจะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ทำการยกระดับความปลอดภัยในการใช้บริการโมบายแบงกิ้งซึ่งก็คือแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารนะครับด้วยการเพิ่มโหมดการให้บริการ MyMo Secure Plus ซึ่งจะทำหน้าที่ในการจำกัดการทำธุรกรรมเฉพาะบัญชีของตนเองเท่านั้นนะครับกรณีที่มีมิจฉาชีพแฮ็กมือถือไปหรือว่าไปใช้รีโมทในการควบคุมมือถือเนี่ยจะไม่สามารถโอนเงินไปยังบัญชีอื่นได้ ซึ่งจะถือว่าเป็นการจำกัดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับโดยธนาคารออมสินต้องถือว่าเป็นธนาคารแรกที่ริเริ่มในการติดตั้งโหมดปลอดมิจฉาชีพเพื่อให้บริการกับลูกค้าบนแอปพลิเคชัน MyMo นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดเป็น MyMo Secure Plus ได้ด้วยตนเองด้วยการกดไปที่ปุ่ม MyMo Secure Plus ซึ่งจะอยู่ตรง มุมขวาบนนะครับลองสังเกตดูหรือว่าจากแบนเนอร์หน้าโฮมหรือว่าจากการแถบตั้งค่าก็ได้นะครับเมื่อกดสมัครใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องยอมรับข้อกำหนดและก็เงื่อนไขในการให้บริการหรือว่าการเปลี่ยนโหมดนะครับและ หลังจากนั้นให้ทำการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าจึงจะสามารถใช้บริการได้นะครับกรณีที่ลูกค้าต้องการจะกลับไปใช้แอปพลิเคชันใน MyMo ในรูปแบบเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าเก็บอาหารซึ่งสามารถเก็บความร้อนได้นะครับจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเอ่อเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็น บัตรเดบิตออมสินอุ่นใจซึ่งจะเป็นบัตรเดบิตใบแรกแล้วก็ใบเดียวเท่านั้นนะครับที่ให้ความคุ้มครองชีวิตในวงเงิน หกแสน บาทแล้วก็จะมีการคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอบัตร นำเสนอบัตร เดบิตออมสินอุ่นใจนะครับซึ่งจะเป็นบัตรเครดิตใบแรกบัตรเดบิตใบแรกแล้วก็ใบเดียวที่ให้ความคุ้มครองชีวิตด้วยวงเงินสูงถึง หกแสน บาทนะครับแล้วก็เป็นการคุ้มครองอย่างต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบ ปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน บัตรเดบิตนี้จะเป็นบัตรเดบิตใบแรกและก็ใบเดียวนะครับที่ให้ความคุ้มครองชีวิตในวงเงิน หกแสน บาทคำถามคือการคุ้มครองเนี่ยจะต่อเนื่องไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับไปจนถึงเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทางเพจเอ่อ Facebook Live หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่เก้าสิงหาคมครับจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณอำนาจประดุงรัตน์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของเยาวชนที่ป่วยจากปอดอักเสบซึ่งสาเหตุก็มาจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับปรากฏว่าตอนนี้มีอัตราการเจ็บป่วยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเยอะเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวีรพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับเกิดอะไรขึ้นกับเยาวชนครับหันไปใช้บุหรี่ไฟฟ้าเยอะขึ้นแล้วฮะคุณหมอ
ใช่ค่ะมัน
โอ้
มันเรียกเราเรียกกันว่าเป็นสึนามิ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับคุณหมอ
บุหรี่ไฟฟ้าเลยค่ะมันมาเร็วแล้วก็อำนาจทำลายล้างสูงค่ะ
เลยฮะ อืมครับครับจากการที่เราไปศึกษามาเนี่ยเกิดจากอะไรฮะคุณหมอฮะ
ค่ะ เอ่อการระบาดใช่ไหมคะก็ก็เกิดจากว่าเอ่อ อุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขา เราเรารณรงค์เรื่องบุหรี่มวนมาเยอะแล้วก็คนสูบลดลงเรื่อยๆแล้วก็เกิดค่านิยมว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ยอมรับในสังคมมันเหม็นผู้หญิงก็ไม่ใช้เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ใช้นะคะนั้นเขาต้องหาสินผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาทดแทน
อืม ครับ
นะคะเพราะนั้นเขาก็ไปได้ไอเดียจากบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตอนเริ่มต้นผลิตเนี่ยเขาตั้งใจจะมาเอ่อใช้เลิกบุหรี่มวนเพราะว่า น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถปรับระดับนิโคตินได้ถ้าเป็นบุหรี่มวนเนี่ยผลิตมาเท่าไหร่นิโคตินเท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ไหมคะแต่นี้เนี่ยเราก็ น้ำยาเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะค่อยจะค่อยๆลดลดลดนิโคตินจนกระทั่งนิโคตินเป็นศูนย์ซึ่งก็แสดงว่าเลิกนิโคตินได้
ครับ อืม
แต่ทีนี้บริษัทบุหรี่ไฟฟ้ากลับมองเห็นจุดเด่นว่ามันเติมมันมันปรับได้เลยแทนที่จะลดเลยเพิ่ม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 เพื่อให้คนมาติดเยอะขึ้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ระยะแรกคนเข้าใจว่ามันมันปลอดภัยแต่จริงๆเมื่อใช้ไประยะหนึ่งเราก็เริ่มเห็นพิษภัยของมันเพราะมันก็คือนิโคตินมันไม่ได้ต่างอะไรโดยเฉพาะยิ่งถ้านิโคตินมันสูงกว่าบุหรี่มวนมันก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นทีนี้เขาก็ ปรับผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าหากว่าเขาใช้ในผู้ใหญ่ ก็ก็คือลูกค้ากลุ่มเดิมที่เปลี่ยนจากบุหรี่มวนมาใช้บุหรี่ไฟฟ้ามันมันไม่ได้เพิ่มลูกค้าของเขาเลยเขาก็เลยคิดกลยุทธ์ว่าถ้างั้นเขาต้องเพิ่มลูกค้ารายใหม่นั่นก็คือคนที่ไม่เคยสูบมาก่อนก็เลยมาที่เด็กและเยาวชนนะคะเยาวชนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นแฟชั่นนะคะเป็นเป็น
อืม
thumb drive เป็นเครื่องใช้เป็น อะไรที่ พ่อแม่กับครู ดูไม่ออกใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเป็นล็อกเก็ตเป็นนาฬิกาเห็นนาฬิกานะคะนั่นก็แบบเท่
ฮะ
แล้วก็สะดวกสะดวกมากเลยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจุดเพราะนั้นก็ตรงกับความนิยมของเด็กๆทีนี้ เท่านี้ไม่พอนะคะเขาพบว่าเด็กๆเนี่ยชอบกลิ่นแล้วก็รสเพราะฉะนั้นเขาก็เติมจริงๆน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีรสนะไม่มีกลิ่นนะคะ
อืม
เอ่อซึ่งเป็นจุดดีตรงที่มันไม่เหม็นแต่มันไม่มีกลิ่น
ครับ
นี้ซ้ำร้ายก็คือเติมกลิ่นเติมรสมี หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าชนิดให้เด็กเลือกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเขารู้สึกเขาเขาเป็นนายอ่ะเขาเขา powerful เขาเป็นคนเลือกนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปซื้อบุหรี่อะไรก็ต้องถูกถูกบริษัท
โอ้โห ฮะ
บังคับว่าต้องซื้ออย่างนี้
ครับ
เลือกไม่ได้ตอนนี้เนี่ยเขามีอำนาจในการเลือกเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกสนุกแล้วก็มี
ครับ
power นะคะในการวันนี้เขาจะใช้กลิ่นสตรอเบอรี่พรุ่งนี้จะใช้กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นแฟชั่นน้ำหอม เลยนะคะเปลี่ยนทุกวันแล้วก็เลยกลายเป็น must have แล้วก็เท่เด็กผู้หญิงใช้เยอะปกติปกติผู้หญิงเนี่ยจะใช้บุหรี่น้อยกว่าผู้ชาย
ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าอัตราเพิ่มในผู้หญิงเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ไม่พอนะคะมิหนำใจ เพราะนั้นกลับมาอีก เอาให้เด็กลง
ฮะ
ปรับผลิตภัณฑ์เป็น toy pod เป็นตุ๊กตาเพราะนั้น วัยรุ่นก็ไม่เล่นตุ๊กตาหรอกค่ะ
ครับ
การที่ออกมาเป็นตุ๊กตาเป็นกล่องนมเนี่ยแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าคุณมุ่งเป้าที่เด็ก นะคะเด็กเล็กลง นะคะเอ่อตอนนี้ประถมหนึ่งเนี่ยในกทมระบาดเยอะตรวจกระเป๋าเนี่ยเจอประจำเลยนะคะจนกทมแบบอึ้งเลยนะคะปหนึ่งก็คือหกขวบนะคะตอนนี้เด็กหกขวบของเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้ว
อืม
แล้วก็ที่มีข่าวใช่ไหมคะแม่ใช้เด็กอายุสองขวบเด็กอายุขวบเจ็ดเดือนเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงด้วยเอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่ามันมันมีนิโคตินมันทำให้สดชื่นทำให้ไม่งอแงเขาก็รู้สึกว่ามันดี
ครับ
โดยที่ไม่ได้รู้ถึงพิษภัยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่การตลาดของเขาเนี่ยรุกมา อ่าแล้วก็ขายได้ออนไลน์ขายได้ผิดกฎหมายคือแบบจริงๆมันผิดกฎหมายแต่ว่า
ฮะ
สั่งออนไลน์ได้เพราะว่าไม่สามารถจะควบคุมได้จริงๆควบคุมได้แต่ว่าควบคุมไม่ไหวเลยไม่ควบคุมมันเลยยิ่งไปกันใหญ่นะคะเพราะนั้นมันเลยเกิดเป็นสึนามิอย่างที่บอกว่ามันระบาดในเด็กเล็ก ทีนี้ เอ่อเมื่อใช้เนี่ยในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่มวนไม่มีน้ำยานะคะน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนิโคตินมันจะละลายในไขมัน
อืม
เพราะนั้นมันต้องเป็นไขมันมันไม่ใช่น้ำเปล่าๆนะคะที่จะละลายได้แล้วก็ไปจุดไฟแล้วก็ระเหยออกมาเป็นไอเข้าไปสู่ปอดเพราะฉะนั้นจะสูดดมเอาน้ำมันเข้าไปค่ะนอกเหนือจากนิโคตินเนี่ยจะได้น้ำน้ำน้ำมันที่เป็นสารละลายของนิโคตินในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยก็คิดดูปอดของคนเราเนี่ยเราจะต้องหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์
ใช่ครับ
ขนาดฝุ่นเรายังไม่เอาเลยอันนี้ไขมันนะคะเพราะฉะนั้นไขมันเนี่ยมันก็ไปไปจับเนื้อปอดเห็นโฆษณาแอร์ใช่ไหมคะแอร์เนี่ยเป็นของจริงนะคะออร์แกนิกก็คือช่างแอร์เขาไปพบจริงๆแล้วเขาเลยทำ
<chuckles> ครับ
Facebook ออกมาสสสก็เลยไปจับประเด็นว่าเพื่อให้คนรู้กันเยอะขึ้นช่างแอร์เขาล้างแอร์เนี่ยมันมันเป็นไขมันติดหมดเลยแล้วเขาก็เลยมาถามเจ้าของบ้านว่าคุณใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าเจ้าของบ้านบอกว่าอ้าวทำไมคุณรู้เนี่ยผมพบว่าลักษณะของคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแอร์ก็จะเป็นไขมันจับเคอะทำความสะอาดยากมากเลยนะคะเอ่อพอเขาทำ
อืม
Facebook อย่างนี้ออกมาสสสก็เลยเอ่อนำมาเป็นประเด็นเพื่อให้เห็นภาพลักษณ์ให้เห็นรูปธรรมนะคะจะได้เข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไปทำอะไรกับปอด แอร์ยังเป็นอย่างนี้แล้วปอดคุณจะเป็นยังไงนะคะนั้นไขมันเนี่ยมันก็ไปจับเอาเนื้อปอดปอดมันก็แลกออกซิเจนไม่ได้เพราะว่ามันไปแทนที่
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเม็ดเลือดขาวออกมาทำลายไขมันเพราะว่ามันเป็นสารแปลกปลอมเพราะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเกิดการปอดอักเสบรุนแรงปอดถูกทำลายจาก การใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า e-cigarette vaping associated product lung injury ตัวย่อคือ อี วี แอล ไอ นะคะ e-valley นะคะเราเรียกว่า e-valley ก็จะพบในคนอายุ คือไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กๆที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มาแอดมิดด้วยหายใจหอบ
อืม
เอ่อ การหายใจล้มเหลวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจพอเอ็กซเรย์แล้วก็พบว่าปอดเขอะเลยนะคะ เพราะเชื้อไม่ได้ขึ้นแบคทีเรียไม่ได้ขึ้นไวรัสไม่ได้เป็นนิวโมเนียไม่ได้เป็นปอดอักเสบแต่ว่ามีประวัติว่าใช้บุหรี่ไฟฟ้า ภายภายในสามเดือนซึ่งอเมริกาเขาระบาดเมื่อปีเมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะคะจนกระทั่งเขาห้ามเขาเขามีการรณรงค์มีการเผยแพร่มันเลยเริ่มซาลงแต่ว่ามันกลับมาในบ้านเราแล้วก็เอ่อยิ่งคุณเพิ่มนิโคตินนิโคตินก็ทำลายปอดร่วมด้วยกับกับไขมันก็เลยยังทำให้พบ ภาวะ e-valley ที่เราพบเนี่ยดิฉันไปเลคเชอร์ที่โรงพยาบาลเด็กนะคะ
ครับ
อาจารย์ที่โรงพยาบาลเด็กก็บอกว่าเขาเป็นหมอ ไอ ซี ยู เด็กนะคะเขาบอกว่าโอ้โหระยะนี้เนี่ย เด็กหายใจล้มเหลวต้องมาใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วไม่พบเชื้อโรคเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็พบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่เขาไม่ได้วิเคราะห์นะคะการที่จะได้การวินิจฉัยชัดเจนก็คือการใส่ท่อช่วยหายใจไอ้การใส่ไอ้กล้องส่องหลอดลมนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปดูดเอาน้ำ ล้างปอดมาแล้วเอาน้ำนั้นมาย้อมจะพบเม็ดเลือดขาวกินไขมันเข้าไปไอ้ตัวนี้เป็นตัววินิจฉัยแน่นอนทีนี้ คนทั่วไปเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่ามันต้องส่องกล้องมันต้องอะไรมันต้องมันต้องเป็นแบบเอ่อ โรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆเขาถึงจะทำกันอย่างนั้นนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ต่างจังหวัดก็บอกพบเยอะขึ้นแต่ว่าเขาเขาใช้เป็นวินิจฉัยโดยการเอ่อไม่ใช่โรคอื่นก็ต้องเป็นโรคนี้แต่ว่าถ้าเราวินิจฉัยจริงๆเราต้องส่องกล้องไงคะมันก็เลยทำให้เอ่อวินิจฉัยเป็นแบบอ่าประมาณว่าจะเป็นโรคนี้แต่ว่าการวินิจฉัยจริงเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องเอ่อ ลงทุนลงแรงแล้วก็ลงเงินเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยก็พบว่าที่ศิริราชก็เหมือนกันนะคะเอาวันก่อนท่านประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ซึ่งท่านเป็นหมอ ไอ ซี ยู ท่านก็บอกว่าตอนนี้เขาพบเด็กเขาพบคนคนป่วยของเขาอายุน้อยลงเยอะเลยแล้วก็เป็นเป็นไอ้อีแวรี่นี่เยอะเลย
ครับ
นะคะเพราะนั้นเขาเลยออกมาเตือนมันก็เลยซึ่งเราก็จะพบเห็นได้ในในเว็บไซต์ด้วยเหมือนกันเว็บไซต์ก็จะรายงานนะคะ อายุสิบหกปีสูบบุหรี่มาสามปีปอดแตกนะคะคือพอมันอักเสบมันกลายเป็นพังผืด
ปอดแตกเลยเลยครับคุณหมอ
มันเป็นพังผืดมันก็จะแข็งกลายเป็นกลายเป็นพังผืดเป็นไฟบรัสมันก็ไม่ขยายตัว
อ๋อ
เวลาที่หายใจแรงๆมันก็จะแตกได้เพราะว่ามันกลายเป็นพังผืดนะคะ เอ่อปอดแตกในเด็กๆเนี่ยเอ่อแล้วก็มีอักเสบเนี่ยโดยทั่วไปก็เป็นผลแทรกซ้อนจาก อีแวรี่ทั้งนั้นนะคะ
อืม
นะคะแล้วอีกรายหนึ่งอายุสิบสามปีอันนี้ผู้หญิงนะคะสูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่สาม สามเดือนเท่านั้นเองค่ะรายนี้ปอดแตกอีกเหมือนกัน
โอ้
เราก็จะพบอย่างนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งซึ่งก็เลยมาเตือนภัยกันนะคะว่าเออที่เขาบอกว่ามันไม่อันตรายมันปลอดภัยเนี่ยมันมันไม่จริงนะคะมันเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นวาทกรรมเขาอยากจะขายของก็ก็ต้องบอกอย่างนี้ นะคะ
ครับ
แล้วก็ ในบุหรี่มวนไม่มี อีแวรี่นะคะเพราะมันไม่มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามันก็เป็นใบยาสูบที่เขาหั่นฝอยมาอัดเข้ามานะคะแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะมี อีแวรี่ได้นะคะก็เลยอันตรายมากเลยค่ะ
อืม คุณหมอครับ
แล้วเวลาหายนะคะ
ทำทำยังไงเราถึงจะให้
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
น้องๆเด็กๆเนี่ยเขาไม่มายุ่งแม้ลำพังจะบอกให้เขาบอกบอกเขาไม่เชื่อไหมฮะตอนแรกๆคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะคือตอนนี้เนี่ยต้องช่วยกันเพราะว่ามันระบาดเยอะมันเป็นสึนามิละ
ครับ
ตอนนี้อันเราก็ต้องมาช่วยกัน แก้ไขก่อนนะคะแล้วก็ป้องกันไปด้วยนั้นในคนที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราก็อยากให้เขาเอ่อเข้าใจว่ามันอันตรายแล้วมันเลิกยากแต่ว่าเราเลิกได้นะคะเราก็อยากจะให้เขาเข้าสู่การรักษา
อืม
เอ่อ ติดบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นโรคนะคะทางภาษาแพทย์เรียกว่า Nicotine Dependent Disease
ครับ
โรคติดนิโคตินเลิกยากมากถ้าฟังคุณเป้อารักษ์พูดท่านบอกว่าท่านเลิกมาแล้วสามสิบแปดครั้งคือมันแสดงว่ามันเลิกยากอะเลิกเลิกไม่ได้สักทีเลิกแล้วก็เริ่มใหม่เลิกแล้วก็เริ่มใหม่แต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีก็คือว่าเรามียาเอ่อเลิกบุหรี่ตัวใหม่ซึ่ง ลด ประสิทธิภาพมันดีกว่ายาเดิมแล้วก็มันมีฤทธิ์
ครับ
กด อาการ อาการเสี้ยนบุหรี่ด้วยไอ้ที่หงุดหงิดกระวนกระวายเนี่ยไอ้ตัวนี้มันช่วยระงับอาการนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
อืม
คลินิกฟ้าใสของทุกโรงพยาบาลนะคะมีแล้วแล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยเราจะมีเอ่อเอ่อ เอ่อเภสัชร้านยาสุขภาพที่เขารับจากสปสช.จะมียาตัวนี้เรียกว่าไซติซีนเนี่ยนะคะสามารถจะเอ่อไปลงทะเบียนแล้วก็ขอรับยาได้ แต่หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็โทรเข้าควิดไลน์ค่ะสายด่วนเลิกบุหรี่นะคะหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ค่ะเราเราก็ร่วมมือกันเต็มที่ในด้านการแพทย์
ครับ
ทีนี้ที่สำคัญป้องกันนักสูบหน้าใหม่
อ่า
ทำอย่างไรจะไม่ให้เด็กของเราเข้ามาสู่ตรงนี้ได้
บังเอิญนักสูบหน้าใหม่นี่อยากลองซะด้วยสิครับคุณหมอ
นี่ก็ต้อง ต้อง ใช่ค่ะเพราะนั้นเพราะนั้นก็เลยอย่างนี้ค่ะเอ่อตอนนี้ทางฝ่ายสุขภาพก็เสนอว่าขอให้คงกฎหมายห้ามนำเข้าไว้เหมือนเดิมแต่ที่มันเพราะว่ามันมีงานวิจัยจากต่างประเทศเจ็ดสิบห้าประเทศนี่เขาเปรียบเทียบกันแล้วประเทศที่แบนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนจะต่ำกว่าประเทศที่เปิดขายเสรีนะคะแต่ห้ามขายในเด็กเช่นอังกฤษอเมริกาแคนาดาเนี่ยเขาขายได้แต่ยกเว้นห้ามขายในเด็กอายุต่ำกว่า
ครับ อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ก็พบว่าระบาดเยอะในเด็กอย่างที่เหตุผลมันเหตุผลเดียวกันกับในประเทศไทยนะคะ
อืม
ก็คือว่ามันมันมันเชิญชวนมากเลยนะคะเอ่อมันมันมัน product มันน่าสนใจมันมีกลิ่นหอมมันเย้ายวนมันสะดวกมันเป็น must have นะคะเพราะนั้นขอให้คงไว้เพราะว่าบริษัทเราเราคิดว่าอย่างนี้น่าจะดีที่สุดแล้วเรามาช่วยกันเอ่อบังคับใช้กฎหมายนะคะเอ่ การบังคับใช้ของกฎหมายของเรายังไม่เข้มงวดก็ได้ได้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประเทศที่เขาเข้มงวดนะคะเช่นสิงคโปร์ฮ่องกงบราซิลเนี่ยเราให้เขาพูดคุยกับหน่วยงานเลยนะคะจัดเป็น จัดเป็นเสวนาทางซูมนะคะให้พูดกับนักวิชาการของ สิงคโปร์เขาเข้มงวดมากเลยการพอดีเขาอาจจะมีข้อได้เปรียบของเราที่เขาเป็นเกาะเพราะนั้นจุดนำเข้าของเขาศุลกากรเนี่ยเขาตรวจได้ง่ายกว่าเราของเรามี ด่านธรรมชาติเยอะมากนะคะช่องทางธรรมชาติ อันที่สองก็คือศุลกากรของเราเนี่ยอ พอดีจำไม่ได้เขาชื่ออะไร ถ้าหากว่าจับแล้วยอมรับนะคะเขาจะไม่ปรับเขาจะแค่ยึดของกลางแล้วก็ไม่ไม่ถือ รู้สึกเขาเรียกวินัย ปรับวินัยหรือไงเนี่ยนะคะไม่ผิดนะคะเพราะนั้นมันก็ไม่เข็ดหลาบคราวหน้าก็มาอีกเพราะว่าเออจับได้ก็จับไปจับไม่ได้ฉันจะเอาเข้ามาจับได้ฉันก็ให้ยึดเท่านั้นเองนะคะ
ทำลง ฮ่า ครับ
นี้เออในของที่เออเออสิงคโปร์เนี่ย โทษครั้งที่หนึ่งเขาแรงนะคะครั้งที่สองเขา double ค่ะเขาปรับแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอ่อ
โอ้
ดี เอส ของเขาก็คือคนที่ควบคุมสื่อออนไลน์เนี่ยเขามีอำนาจในการคือพวก headquarter ของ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 แพลตฟอร์มนะคะเอ่อ Twitter อะไรออนไลน์เนี่ยเขาเป็น headquarter อยู่ที่สิงคโปร์เพราะนั้นเขา control ได้แต่ของเราเนี่ย
อืม
control มันมันอยู่ต่างประเทศเราไปบังคับเขาไม่ได้นะคะแต่จริงๆพูดคุยได้แต่แต่ประเทศเราตอนแรกบอกว่าไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มพูดพูดคุยกันนะคะเริ่มบอกว่าอ้าวสิงคโปร์เขายังทำได้เลยเพราะนั้นทำไมคุณทรีตเราไม่เหมือนสิงคโปร์เพราะนั้นถ้าเราสั่งปิดขอให้คุณช่วยปิดตอนเนี้ยตอนแรกเขาบอกว่าปิดไม่ได้มันเป็นเอ่อ นอกนอกประเทศไทยคุณไปบังคับเขาไม่ได้ตอนนี้เนี่ยเราทาง ดี เอส เริ่มปิดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะทางกระทรวงศึกษาก็เริ่มมีการตรวจจับแล้วก็ยึดของนะคะแต่ว่าเราไม่เราไม่ให้เด็กไปผิดวินัยเราจะเป็นแบบปรับก็เป็นวินัยทางการเรียนถูก
อืม
ลงวินัยเพราะเราไม่ต้องการให้เด็กของเราถูกตีตราว่าว่าทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น
ครับ
นี่ค่ะก็เป็นความเข้มข้นที่เรากำลังเริ่มดีขึ้นดีขึ้นหลังจากที่เราได้แลกเปลี่ยนก็มีความหวังว่าขอให้คงกฎหมายไว้แล้วก็ห้ามการ มามาบังคับใช้ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ขณะนี้ ขณะนี้สึนามิลูกที่สองก็คือว่า
อะไรนะฮะ
อนุกรรมาธิการการเมืองนะคะเขากำลังว่าเออมันระบาดเยอะนะทำยังไงดีเขาเลยมีสามแนวทางเสนอนะคะแนวทางที่หนึ่ง คือให้คงกฎหมายไว้เหมือนที่ฝ่ายสุขภาพเสนอแล้วก็มาบังคับใช้ซึ่งมันเป็นแนวทางที่เราคิดว่าดีที่สุดเขาสรุปมาแล้วว่าแนวทางนี้ดีที่สุดนะคะอันที่สอง
ครับ
จริงๆคืออันที่สามก่อน อันที่สามคือเปิดฟรีเลยไหนๆก็บังคับไม่ได้ละ ก็เปิดขึ้นมาก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณคุ้นคุ้นไหมเนี่ยมันเหมือนอะไรนะที่เราเปิดให้มันมันไม่ไม่เป็นยาเสพติดแล้วมันระบาดระเบิดเถิดเทิงเลยอะแล้วคุณคุณบอกจะห้ามขายในเด็ก
ฮะ
เด็กสูบกันเยอะแยะมากมายมันไม่น่าจะคุมได้นะคะ ทีนี้เขามีแนวทางที่สองเขาบอกอ้าวงั้นมาทางสายกลาง ก็ให้ยกให้คงกฎหมายห้ามนำเข้ายกเว้น Heat Not Burn นะคะอีกเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งขอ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 งเราบอกชื่อก็ได้ฟิลิปมอริสเพราะเขาก็ขายอยู่แล้วล่ะนะคะเออมันเป็นใบยาสูบมันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยเรารวมเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่ามีศรีธนญชัยมาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามันเอามันจุดด้วยไฟฟ้าแล้วก็เอาเอาเอาอ่าใบยาสูบเนี่ยมาหั่นฝอยแต่ว่าจุดด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเอ่อน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าแต่จริงๆมันใช่นะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันเพียงแต่ว่าจะเป็นแบบ
คืออะไรครับคุณหมอ
solid หรือว่าเป็นแบบ e-juice นะคะ
อืม
ค่ะเออแล้วเขาก็เคลมว่าอ่ามันไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้ ให้ให้ขายอันนี้ได้แต่มันคือนิโคตินเหมือนกันมันไม่ได้แก้อะไรมันก็ยังเป็นติดนิโคตินแล้วขณะนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็น multi-function ก็คือมันสวิตช์เลือกได้ว่าคุณจะเอาเป็นเอ่อ heat not burn หรือคุณจะเอาเป็น e-juice หรือว่าคุณจะเพิ่มระดับนิโคตินได้นั่นมันไม่ได้แตกต่างไม่คิดว่าจะควบคุมได้นะคะว่าคุมคุม heat not burn แล้วก็ เอ่อไอ้ไม่ใช่ปล่อย heat not burn แล้วก็มาคุมบุหรี่ไฟฟ้ามันคือสิ่งเดียวกันนะคะเพราะนั้นก็ทางสุขภาพเราคิดว่าไม่ใช่เลยไอ้แนวทางที่สองกับสามเนี่ยมันคือเปิดเสรีเพราะว่าคุณคุมไม่ได้หรอกมันก็มันก็กลายเป็นเสรีทุกอย่างอยู่ดีนะคะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยอยากจะรณรงค์ให้ประชาชนมาช่วยกันนะคะมาช่วยกันช่วยช่วยป้องกันนักสูบหน้าใหม่ป้องกันเด็กๆของเราอย่าให้เข้าไปนั้นถ้าเรามีความรู้เท่าทันเราบอกนักกฎหมายบอกนักการเมืองเราว่าไม่เอานะเราไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้ามันทำลายปอดเด็กมันอ๋อลืมบอกไป
อ๋อ
เอ่อ ที่เขาห้ามขายในเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเพราะว่า ในขณะที่สมองกำลังพัฒนาเนี่ยนิโคตินมันจะไปทำลายสมองส่วนหน้าซึ่งเป็นส่วนที่คิดวิเคราะห์เอ่อตัดสินใจควบคุมอารมณ์ควบแล้วก็เรื่องความจำและสมาธิ
อืม
เด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ได้รับนิโคตินเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการทำงานของสมองต่ำกว่าเด็กที่ไม่ได้ใช้บุหรี่ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่าเพราะฉะนั้น อันตรายในเด็กนะคะมันทำลายสมองในผู้ใหญ่ไม่ไม่ทำลายเพราะว่าสมองก็พัฒนาละโง่ก็โง่ของตัวเองไม่เกี่ยวกับนิโคตินแต่อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความฉลาดเรื่องกับศักยภาพของสมองของประชากรแล้วคุณยังมาโฆษณาขายในเด็กอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เด็กเกิดน้อยอยู่แล้วยังสมองยังถูกทำลายอีกประเทศไทยเราแย่แน่เลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะให้ประชาชนรู้เท่าทันแล้วก็มาช่วยกันบอกนักการเมืองเถอะว่าคุณอย่าเห็นแก่ภาษีเล็กๆน้อยๆเลย ความสูญเสียในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงกว่าภาษีมันมีงานวิจัยไปแล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เท่า
โอ้โห
นะคะคุณคุณได้เขาเขาขายเนี่ยเขาขายเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็คุณไปเก็บภาษีคุณได้นิดเดียวแล้วก็ยังหนีภาษีอีกเพราะฉะนั้นเออ ได้น้อยมากแต่ว่าเวลาป่วยเนี่ยบริษัทบุหรี่เขาไม่ได้มารักษาด้วยรัฐเป็นคนรักษาสปสช เอ่อรับ สิบสามสิบบาทเนี่ยรักษาฟรีหมดใช่ไหมคะเพราะนั้นมันคือภาษีของประชาชนเวลารายได้เนี่ยรายได้บริษัทเอกบริษัทบุหรี่เอาไปรัฐบาลได้ค่าภาษีนิดนึงแต่เวลาจ่ายค่ารักษาเนี่ยโอ้เป็นภาษีของประชาชนทั้งประเทศเลยนะคะมันไม่คุ้มกัน
ครับ
อย่าอย่าเห็นแก่รายได้เล็กๆน้อยๆเลยค่ะไม่คุ้มแล้วที่สำคัญคือสมองเด็กจะถูกทำลาย
ครับ
นะคะ
อืม
ก็จะมาถึงตรงนี้ค่ะว่าขณะนี้เรากำลังรณรงค์ให้ ประชาชนมาลงเสียงขอให้คงกฎหมายห้ามนำเข้า คือแนวทางที่หนึ่งเนี่ยนะคะแล้วปลายเดือนนี้นะคะสิงหาเราอยากจะได้หนึ่งล้านเสียงขณะนี้เราได้สองแสนเสียงแล้วนะคะ เอ่อเราทำงานยากลำบากมากเลยเพราะว่าต้องสู้กับกระแสมิจฉาชีพเขาบอกเขาอยากช่วยแต่เขากลัวมิจฉาชีพบอกว่าไม่เลยเราไม่ได้มีข้อมูลเราไม่มีกดลิงก์กดอะไรเลยแล้วก็มีแค่ชื่อนามสกุลอายุแล้วก็อาชีพเพราะเราอยากจะรู้ว่าเป็นนักเรียนเป็นใครที่ที่มาออกเสียงตรงนี้เราไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้มีบัตรประชาชนเลยนะคะเพราะนั้นไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลยขอให้มาช่วยกันลงๆนะคะเดี๋ยวก็จะฝากจะฝากเข้าไปในเว็บไซต์ของสตยนะคะแล้วก็กด
ครับ
Google Form ตรงนี้มันไม่ใช่ลิงก์นะคะมันเป็น Google Form มันไม่สามารถจะลิงก์อะไรต่อได้นะคะเพื่อเราจะได้เอาหนึ่งล้านเสียงเนี่ยไปแจ้งตอนที่เขาเข้ารัฐสภาตอนที่กฎหมายเข้ารัฐสภาว่าเนี่ยประชาชนหนึ่งล้านคนขอให้ใช้แนวทางที่หนึ่งเราไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าอย่ามายกเลิกมันอันตรายมากนะคะตรงนี้ก็เลยขอขอทางวิทยุประเทศไทยช่วยด้วยแล้วก็ใครที่ได้รับสื่ออันนี้ก็ช่วยช่วยกันนะช่วยเด็กของเรา
ครับ ได้ฮะยินดีฮะ ครับ
นะคะสงสารเด็กจังเลย
ได้ได้ได้
ขวบเจ็ดเดือนขวบเจ็ดเดือนก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วโอ้โหน่าสงสารมากเลยประเทศไทย
ครับ ได้ครับคุณหมอครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์นะครับรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในช่วงเล่าข่าว ในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าลือเรื่องราวของการนำเอานวัตกรรมการตรวจยีน เอ็น เอ ที สอง นะครับซึ่งเป็นการ วิเคราะห์เรียกว่า เน็ต ทู เน็ต ทู Diplotype เน็ต ทู อ๋อ Diplotype นะครับ เน็ต ทู Diplotype คืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือครับ ส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า บัตรเดบิตออมสินอุ่นใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะ ให้ วงเงินสินเชื่อขอไปครับวงเงินคุ้มครองชีวิตนะครับเป็นจำนวนสูงถึง หกแสน บาทเนี่ยนะครับคำถามคือ จะมีความคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับจนถึงเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ